ถ้ายืนยังไงพี่เอาแล้วกัน
ครับครับครับ ยืนซ้อนไหล่กันนะเดินขึ้นหน้านิดนึงจ้ะเดินขึ้นหน้า
ขึ้นอ่ะ
ไม่เป็นไรกระดังกระดัง
เดินขึ้นหน้าหน่อยนะคะ
มีไลท์นะลูกมีไลท์แล้วนะลูกนะ
มีใครยืนซ้อนไหล่
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด มายัง เป็นพี่หน่อย
สวัสดีค่ะพวกเราพี่เองเหมือนเดิม พี่เบิร์ด
ได้ไหม ได้ไหมคะ พี่บอลเริ่มเนาะ
ไปจ้าค่ะพร้อม
อ่ะทุกคนคะทักทายหน่อยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา EDA ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะความรู้สึกค่ะวันนี้ได้มาแบบร่วมงานเขาดาวกับทางไอคอนสยามเนาะรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณไอคอนสยามนะคะและที่ชวนพวกเรานะคะ ทุกคนมาค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางเวิร์คพอยท์นะคะ แล้วก็ไบเฟเตอร์ที่ให้โอกาสดีนะคะ พวกเรามาในวันนี้ค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากและเป็นเวทีใหญ่เวทีแรกหลังจากที่เราประกวดเสร็จเลยค่ะ
เตรียมความพิเศษอะไรบ้างคะวันนี้มีแต่ความพิเศษทั้งนั้นเลย
วันนี้เราเตรียมโชว์มาเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นร้องเป็นเต้นค่ะ
เยอะมากค่ะเยอะมากค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ พวกเราขึ้นตอนทุ่มถึงทุ่ม 45ค่ะ
เตรียมเพลงมากี่เพลงคะวันนี้
โอ้ย
นับ
นับไม่หมดเลยอ่ะนับไม่หมดเลยเยอะ
ขอยืมมือได้ไหมคะ
หมื่นกว่าเพลง
เพลงกับเพลง
เอาแล้วจัดเซตจัดอะไรยังไงเวลาจะขึ้นแสดงจะขึ้นโชว์ตอนนี้
ก็คือเรามีแบ่งเป็นกลุ่มค่ะ
แบ่งกันยังไงเออ
ก็คือ dance ด้วย vocal ด้วย แล้วก็มีรวมด้วยค่ะ
ใช
เออ
่
แสดงว่าวันนี้ก็คือเต็มเวทีแน่นอน
ใช่
แน่นอน
งั้นลอง spoil สิว่าแบบเวทีใหญ่ขนาดเนี้ยสามคำความพิเศษของโชว์ของเราคืออะไร ตัวแทนก็ได้ค่ะ
สามคำสามคำโคตรจะปังใช่ไหมคะ เอาคำว่า เป๊ะปังเวอร์
งั้นชวนให้แฟนๆนะคะมาแบบว่าเชียร์พวกเราหน่อยสำหรับคืนนี้ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนคะคืนนี้นะคะ1 ทุ่มนะคะ ถึง1 ทุ่ม 45นะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ดูไลฟ์พวกเรานะคะ In the 8 นะคะรับรองว่าสนุกมากเลยค่ะ โชว์ที่นำมาก็คืออึ้งมากๆเลยทำแบบโชว์ออกมาได้ดีมากค่ะเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
อัปเดตผลงานของเราหน่อยค่ะปีนี้กับปีหน้าเรามีอะไรบ้างให้แฟนติดตาม
ค่ะทุกคนนะคะสามารถติดตามนะคะ พวกเรานะคะได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ก็คือพิมพ์ว่า In the 8 ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok นะคะ รวมถึง Instagram ด้วยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ เราจะเขาน์ดาวน์เวทียิ่งใหญ่แล้วอะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าชวนให้แบบแฟนๆนะคะที่แบบว่ารอคอยความเขาน์ดาวน์นี้เนาะมาชมบนเวทีเขาน์ดาวน์ที่ไอคอน
โอเคค่ะ
ช่วย
เขาดาว
จริงๆก่อนที่เรา
Please come and count down at Icon Siam tomorrow on the 31st
อวยพรดีๆมามอบให้ทุกคน
for 2026.
อะไรเลยครับ
Yeah.
ท้ายค่ะอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆหน่อยแล้วกันค่ะ
ครับผมก็
ค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะ
ขออวยพร
ก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะ
พี่ๆที่อยู่นี้นะครับชาว
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ
ไอคอนสยามทุกคนนะครับขอให้
เจนนี่ค่ะ
เป็นปีที่
อะไรเร็วคนดื้อคนดื้อ
ใครอยากพูดอะไรไหม
Happy New Year นะคะ คนดื้อ
ขอให้ ร่ำรวย
เดินทางไปไหนก็เดินทางปลอดภัยละกันค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆค่ะ
สมบูรณ์แบบทุกอย่าง
แถวหลังอวยพรปีใหม่หน่อย
หลังหลังหลัง ปีใหม่ปีใหม่หน่อย
ใช่
新年快乐，请大家多多支持我们。祝大家身体健康，每天都有笑。谢谢大家。
เย้
สิ่งที่
ขอบคุณนะคะ
ทุกคนพยายาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากให้ทุกคน ก้าวข้ามผ่าน
Insert insert
เรียง
เรียงแบบไหน
สองแถวเมื่อกี้แต่ว่าให้ทุกคนส่งอยู่ข้างหลัง
โอเค
ปีหน้า